สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ เริ่มจากพระเอกก่อนก็ได้ค่ะ รับบทเป็นอะไร
ครับพระเอกธีรวัฒน์นะครับ รับบทเพลิงนาทีธรครับ
ครับต้าจิรายุครับ รับบทเป็นวินวงศ์สวัสดิ์ครับ
ครับผมฟุกภูสิทธิ์นะครับ รับบทเป็นพายุครับ
ครับบอสวัสุพลนะครับ รับบทเป็นนโมครับ
ครับเชียร์พงศ์ธรวงแก้วครับรับบทเป็นจ๊อบครับ
มายกำพลคุณกรบุรพาครับรับบทเป็นชายครับ
ครับออฟเอกลินครับ รับบทเป็นตุลครับ
ยูกิครับ รับบทเป็นโต้งครับ
เพิ่มครับศิวกรมโนธรรมครับ รับบทเป็นนกแพง
ปอนครับ ธนากรผลอินรับบทเป็นเปิ้ลครับผม
เอามาที่ต้ากับนายเอกก่อน เป็นไงในที่สุดซีรีส์ก็มาถึงวัน on air แล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับ จะบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ แบบคุยกับต้าตั้งแต่เมื่อคืนว่า <laughs> ตื่นเต้นมากเลยมันเร็วมากเลยครับ เพราะว่าตอนแรกตอนที่นับกันว่ามันจะถึงวัน on อะรู้สึกว่ามันยังนานอยู่เลยอะไรเงี้ยพอถึงวันนี้จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆ รอดูตัวเองเหมือนกันครับ
ใช่ ส่วนต้าก็ตื่นเต้นมากครับ ตอนสับนี้ก็ยังตื่นเต้นมากอยู่เลยเหมือนกัน แล้วรู้สึกภูมิใจมากครับที่เห็นตัวเองในซีรีส์เพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของต้าด้วยครับ
เรียกได้ว่ากองนี้ก็คือแบบหนุ่มๆเยอะมาก เป็นไงความวุ่นวายขนาดไหนพี่ออฟยังไงสิ
บอกเลยว่าวุ่นวายมากแล้วก็จะขี้เมาทุกคนแล้วก็จะแต่ละคนก็จะแบบมี topic แบบชวนคุยกันตลอด เราแบบแลกเปลี่ยนกันว่าจะด้านเรื่องการทำงานหรือว่าแบบเรื่องทั่วไปเราคุยกันตลอดครับ
ครับ
พี่ฟุ๊กยังไงสิ
อะไรนะครับ
ยังไงกองเป็นยังไง
ผมว่าอบอุ่นมากๆ ยิ่งกว่าไมโครเวฟอีก
โอ้โห
ใช่ใช่คือ
เพราะอะไรเพราะเราถ่ายตอนหน้าร้อน
คือด้วยความเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยรู้สึกว่าคุยกันง่ายสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มีอะไรก็แบบคุยแมนๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มันเลยทำให้การทำงานมันราบรื่นขึ้นด้วย
แต่ว่าเรื่องราวมันก็เป็นแบบว่าเกี่ยวกับว่าความมูอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ละอย่างเขาอันนี้มีแบบคนที่เป็นสายมูกันทุกคนเลยหรือเปล่า
ส่วนตัวผมไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับอย่างเอกเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องมูเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องหมอดูอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตรงดีเพราะว่าเพิงนาทีก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกัน
ของต้าก็ตอนแรกไม่ค่อยเชื่อครับ พอได้รับบทเป็นวินก็เลยต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับการดูดวง พอไปดูปุ๊บหมอดูทักตรงเราเชื่อเลย
ประสบการณ์ตรง
ไม่พอดูทักว่าอะไรคะว่าจะเจอเนื้อคู่เหรอ
หมอดูทักว่าต้นปีเนี่ยครับแฟนคลับจะเพิ่มขึ้น
เอ้ย
ว่าทักว่าจะเจอเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อคู่นี้มีอยู่แล้วครับ
อ๋อ นะคะยังไงแต่ละคนเป็นยังไง เรื่องนี้แบบว่ามันก็จะมีความแบบอาจจะมีความแบบหลอนๆนิดนึงอะไรเงี้ยมีในกองมีใครเจออะไรเหตุการณ์อะไรบ้างไหม
พี่บอลมีปะ
ฝั่งนี้มีเจออะไรบ้างไหม
มีนิดนึงครับของผมเจอตอนตรงทางสามแพร่งที่เราถ่ายกันตอนกลางคืนครับ ก็จะมี คือเหมือนว่าประมาณว่าผมมาเห็นศาลแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเจอผีหรอกนะ เห็นศาลแต่เนี้ยก็นึกว่าเป็น prop เพราะว่าจะมีถ่ายตรงศาลกันประมาณนั้น แต่เนี้ยพอไปถามทีม prop ก็บอกว่าพี่เพิ่งตั้งอีกวันหนึ่งนะ ก่อนหน้านั้นไม่มีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็มีหลอนๆนิดนึงตอนถ่ายในป่านิดนึงครับ
แล้วฝั่งนู้นมีใครเจออะไรบ้างไหม
หลอนๆนิดนึงนะ
อาจจะยัง
น่าจะยัง
ผมนี้ยังไม่เจอเลยครับ
แล้วอย่างนั้น EP 1นี้เราจะเจออะไรไม่
EP 1เหรอ ก็จริงๆก็จะเจอเพิงนาทีก่อนเลย <laughs> ใช่ผมว่า EP 1เนี่ยจะเป็น EP ที่ปูเรื่องราวมากกว่าให้แบบให้ตอนต่อๆไปอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าจะได้เจอกันอาจจะยังไม่ครบทุกคนนะครับ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นกันต่อไปเรื่อยๆเนาะว่าใครจะมาตอนไหนอะไรเงี้ยครับ
ไงคะต้า spoil หน่อยสิ EP 1
ก็เป็น EP ที่เหมือนกับว่าตัวของวินเองเนี่ย ได้เจอกับคุณเพิงเป็นครั้งแรก ด้วยอุบัติเหตุด้วยนะครับ แต่เรายังไม่บอกว่าแบบไหนให้รอติดตามรอดูดีกว่า
แล้วมันเป็นอุบัติเหตุแบบหวานหรือแบบขม
ปกติครับอุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
เราไม่รู้กลางๆให้ไปรอดูเอางั้นถามดีกว่าให้นักทุกคนแบบว่า
ใช่ครับ
spoil EP 1คนละหนึ่งประโยคซิเริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อน
อาจจะยากละ
spoil
อ้าวมันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะไหน spoil หน่อยสิคนละหนึ่งประโยค
spoil คนละหนึ่งประโยค คู่เอกเหมาะมาก
เอออ่ะ
ก็ต้องรอชมครับผม
บอกไม่ได้ครับ
ไม่มีใครบอกเลยตอนนี้ ไม่มีใครบอกเลย
เจอผมแน่ครับ
เออ
อ่ะอย่าคู่นี้อย่าเพิ่งเอามาฝั่งนี้ก่อนหน่อยไหมเอา
โยนมานี่เลย
ใช่
เคมีหวานเจี๊ยบ
เนี่ยค่ะ
เปิดมาก็แซ่บครับ
เฮ้ยเปิดมาแซ่บเลยเหรอ
จริงวะ
บอกเยอะไม่ได้
ของผมอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแล้วกันครับ
คิดไม่ออก
เอา
เพราะว่าควรไปดูเอง
อ๋อ
แล้ววันนี้แฟนคลับก็ได้มาดูด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามีอะไรแต่แน่ๆคือ ผมว่าไม้เอกหล่ออยู่แล้ว ตาน่ารักอยู่แล้ว ดังนั้นแบบ ผมว่าหลายๆคนดูแล้วต้องยิ้มแน่ๆให้กับความบังเอิญเจอกัน
ครับผม
ใช่
อ่ะไม่ครับคนละประโยค
ผมเอกเหรอ เกาะเพชรเจ็ดสีครับ
ของต้าวัยเบญจเพส
อ่ะฝากซีรีส์หน่อยสิไม่ฝาก
ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ จากซีรีส์การโต้กลับของซินแสนะครับ หรือว่า My Secret of Seer The Series นะครับ ก็ on air ทุกวันจันทร์นะครับ4ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD ครับ
ครับ ก็สามารถรับชม uncut version ได้ทางช่องวิวนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ